สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิยธิดาพงษ์ภักดี อยู่ชั้นม 2/4 เลขที่ 31 ค่ะ วันนี้ตรงกับวันที่ 29 สิงหาคม พศ 2566 ตรงกับวันอังคารค่ะ ขณะนี้เวลา 2 ทุ่ม 57 วันนี้จะมาเล่าเรื่องตำนานดอยไก่เขี่ยค่ะ โดยคุณแม่บุหงาเวชโคกรักอายุ 45 ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ จะมาเล่าประวัติบ้านดอยไก่เขี่ยนะคะ พระล่วง จะนำไก่ไปตีที่อุตรดิตถ์แล้วได้มาพักอยู่ที่บ้านดอยไก่เขี่ย แล้วไก่ของพระล่วงไปเขี่ยหากินหนอนกินแมลง เขี่ยเขี่ยเขี่ยจนเป็นกองโต เป็นเหมือนภูเขา แล้วก็ประวัติก็เลยตั้งชื่อว่าบ้านดอยไก่เขี่ย
ขอบคุณค่ะ